จังหวัดหนองคาย เปิดศูนย์อำนวยความสะดวกปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ อธิบดีกรมทางหลวงเป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ประชาชนเดินทางถึงที่หมายโดยสะดวกและปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป จังหวัดหนองคาย นายปิยพงษ์ จิวัฒนกุลไพศาล อธิบดีกรมทางหลวง เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ ตามที่กระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวง มีนโยบายให้ทุกหน่วยงานในสังกัดดำเนินการตามแผนบูรณาการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เตรียมความพร้อมสายทางเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน และตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งแขวงทางหลวงหนองคาย ได้จัดตั้งจุดบริการทั่วไทย และศูนย์อำนวยความสะดวก มีจุดบริการทั่วไทย ตั้งบริเวณทางหลวงหมายเลข สองสามสาม หน้าศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปหนองคาย และศูนย์อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้เส้นทาง พื้นที่หมวดทางหลวงในสังกัดทั้ง ห้า แห่ง รวมเป็น หก แห่ง เพื่อให้ประชาชนเดินทางถึงที่หมายโดยสะดวกและปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตามมาตรการบริหารจัดการเป็น สี่ มิติประกอบด้วย มิติด้านการเตรียมความพร้อมของทางหลวง มาตรการด้านอำนวยความสะดวกปลอดภัย ด้านอำนวยความสะดวกในการเดินทาง และด้านการรายงานอุบัติเหตุ